สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับผม ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูในเนื้อหาของคลิปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับ คำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีการบวกลบคูณหารนะครับ ไม่มีการทำสูตรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท นะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลและการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับผม อ่ะคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ ประจำที่เจ็ดนะครับ หรือเป็นวันที่หนึ่งร้อย เอ้ย วันที่สองร้อยหกนะครับ วันที่สองร้อยหก ก่อนที่จะไปวันที่เจ็ดนะครับ เรามาดูวันที่หก เข้าตัวไหนบ้างนะครับ เข้าตัวไหนบ้าง เข้ามากเข้าน้อยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ มาดูกัน รอบแรกนะครับ สี่โมงนะครับ ผมจะย้ำกันอีกครั้งนะครับ ถ้าใครไม่ฟังเขาก็จะบอกว่าหลายตัวนะครับ ผมบอกตามเวลาแบบนี้นะครับ ผมบอกตามเวลาอยู่นะนะครับ ถ้าใครอยากดูเวลาที่แคบๆ ผมก็บอกแค่สามเวลานะครับ ห้าโมง หกโมง แล้วก็หนึ่งทุ่ม กรุณาฟังและก็อ่านด้วยนะครับ กรุณาฟังและก็อ่านด้วยเนาะนะครับ นี่เห็นไหม ตัวไหนเวลาไหนนะครับ ตัวไหนเวลาไหน เออ นะครับ บางคนเขาก็มีสตินะครับ มันเข้าเวลาไหนแล้ว เขาหยุด นะครับ เขาหยุด นะครับ เข้าปุ๊บเขาหยุดเลยนะครับ ก็มันอยู่ที่วิจารณญาณ มันเป็นเลขมงคล นะครับ นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคล เราดูแล้วมันไม่มงคลเราก็พัก นะครับ เออ มาดูรอบแรกนะครับ รอบสี่โมง ผมจะรันให้สี่โมงเลย บางคนเข้ามาทันสี่โมง เขาไม่ทันห้าโมงกับหกโมงและถึงทุ่ม ผมก็ต้องรันให้นะครับ เวลาแคบๆก็คือเหมือนเดิมสามเวลา รอบสี่โมงนะครับ สี่ สาม สี่ ศูนย์ หก นะครับ เลขสี่มาครับผมนะ ตัวเด่น เด่น เด่นมากคือเลขเก้า เลขเก้าไม่มานะครับ อยากจะเขี่ยทิ้งมากเลยวันนี้นะครับ อืม กับเลขศูนย์ นะครับ ศูนย์หก ตรงๆนะครับ ส่วนใหญ่นี่เข้าตรงบ่อยนะครับ มาคู่เดียววันนี้มาที่รอบสี่โมง เออ เสียดายนะครับ <coughs> เหมือนกับเมื่อวาน นะครับ เมื่อวานเนี่ยแตกสามตัวนะครับ หกเก้าศูนย์ รอบนี้แหละ นะครับ วันนี้มาศูนย์หกอีกแล้วครับ ไม่หนีจริงๆ ศูนย์ และใครที่ตามเลขศูนย์นะครับ พิมพ์มาให้หน่อย ผมบอกว่าพิกัดวันนี้ให้ระวังเลขศูนย์ดีๆนะครับ เลขศูนย์จากสี่รอบมาด้วยกันสามรอบ และรอบสุดท้ายก็คือหกโมงมันยังมาเลขศูนย์อีก นะครับ มาดูหกโมงนะครับ ศูนย์หกห้าห้าเจ็ด นะครับ รอบนี้ไม่มีนะครับ มาแต่เลขศูนย์อีกแล้วเป็นหลักร้อยนะครับ มาดูรอบหกโมงนะครับ ห้ สามแปด นะครับห้าสามแปดศูนย์สอง นะครับกับเลขแปด เห็นไหมครับสิบแปดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานี้ไม่เข้านะไม่มีนะนะครับนี่ผมให้แต่มันไม่มามาดูรอบ สิบแปดนาฬิกาผมให้เก้าสี่แปดนะครับมาก็มาในส่วนของเลขแปดนะครับแปดสามผมไม่ได้ประกบให้ผมขอโทษด้วยนะครับนะมันเป็นเลขมงคลนะครับผมไม่รู้ว่าจะคำนวณไปยังไงมันไม่ใช่เลขคำนวณนอกก็ใจจุดนี้นิดนึงนะครับผม มาก็แถมเลขศูนย์มาเหมือนที่ผมบอกเป๊ะเลย นะครับว่าให้ระวังเลขศูนย์ดีๆศูนย์มาจริงๆด้วยนะครับ <coughs> รอบสุดท้ายครับสามเจ็ดสี่สี่สามนะครับสี่ยังมาเด้งให้อีก นะครับเจ็ดสี่ครับผมนี่นะครับนี่เป็นไง นะครับ มีแต่สองเจ็ดสี่ที่ที่วินน่ะนี่เห็นไหม ออกสามเจ็ดสี่ขาดไปแต้มเดียวนะครับขาดไปตัวเดียวแต้มเดียว เออนะครับเกือบแล้วนะครับสรุป ตัวเด่นไม่เข้ามาเข้าตัวรอง ตัวกันและก็ตัวกันอีกนะครับนี่ เข้าตัวรองคือเลขสี่เห็นไหมครับเข้าหมดครับตัวนี่สามตัวก็มาอย่างนี้เข้าตัวเด่นมันไม่เคยพลาดนะครับมันเป็นเลขกำลังวันเป็นเลขมงคลเนาะเออมาดูวันต่อไปกันนะครับผมเนาะ วันที่เจ็ดนะครับ เป็นงวดที่สองร้อยหกนะครับ นี่นะครับ มาดูเด่นสี่ตัวกันนะครับ อืม ตัวแรก หนึ่งสอง สอง นะครับ สอง เก้า สี่ เจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด เป็นเลขคู่มงคลต้องติดกันไว้ เก้าแปด นะครับผม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดหก เมื่อวาน เอ่อ วันที่ หกนี่ออก เจ็ดห้า นะครับ แล้ว เจ็ดหก ดูนะครับ เลื่อนไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่เอา สี่สาม ไกลบอก สี่สาม มันออกสองรอบนะครับ เออ เคลียร์ทิ้งไปนะครับ มาดูกันนะครับ จะมีไหม จะมีผมให้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูตามเวลานะครับ ผมใช้กระดาษให้แบบคุ้มค่านะครับ ผมพยายามใช้เป็นเล่มนะครับ ถ้าใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ เขียนเขียนปุ๊บทิ้งแล้วมันก็จะ ดูสถิติเลขกำลังที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ เลขมงคลที่เราทำไว้เนี่ย มันต้องมีการเก็บสถิติด้วยนะครับเนาะสำหรับผม สามตัวนะครับ มีดังต่อไปนี้ เฮ้ย สามตัวนี้ไม่เข้า ไม่เข้านานแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับ ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า เมื่อวานก็เกือบเข้าเลยครับ ศูนย์ สองหก ไล่เลยวันนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด และก็ สอง เจ็ดสี่ เอ้า ทำไมมาเขียนอัดกันตรงนี้ นะครับ เอา สองเจ็ดสี่ อีกสักตัวนะครับ เอา สองเจ็ดสี่ อีกสักวันซี่นะครับ เมื่อวาน สองเจ็ดสี่เจ็ดสอง มันออก สามเจ็ดสี่ ขาดไปแต้มหนึ่ง ตามอีกตัวเดิมดูจะมาไหม นะครับ เนี่ยจะมาไหม จะ จะมาให้เห็นไหม ตัวเดียวนะครับคือเลขสองนะครับ ผมก็จะถ้าถ้าบอกตามเวลานะครับ <coughs> อันนี้ปก ปกตินะครับ อันนี้พิ กับปก อันนี้ก็พิกับปก อืม อันนี้ V นี่เข้าใจไหมครับ บางที่นะครับต่างประเทศเขาจะงงเขาจะไม่รู้นะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมจะเรียงแบบนี้ตัวเด่นที่สุดพรุ่งนี้คือเลขสอง รองลงมาคือเลขเก้า รองลงมาคือเลขสี่และสุดท้ายคือเลขเจ็ด นะครับ มีโอกาสมา มาเด้งอ่ะมาหลายตัวมาหลายรอบเหมือนเมื่อวานเด้งเลขสี่สองตัวรองออกสี่เจ็ดและก็ศูนย์หก นะครับผมเนาะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับทุกคนจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณและสวัสดีครับ